สวัสดีค่ะทุกคน นี่ด้วยความที่วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่แบบว่า ไม่อยากออกบ้านไปไหน แล้วยังไม่ได้กินกาแฟแต่ตอนเนี้ย นึกได้ว่าวันนี้วันอาทิตย์เขามีถนนคนม่วน เดินมาไม่กี่ก้าวจากที่บ้าน เดี๋ยวจะมาลองดูมาหาอะไรว่า เอาไปทำกาแฟได้ไหม นานนานๆมีทีนะเหตุการณ์แบบนี้ แดดแรงเลยอากาศค่อนข้างร้อนนะเดี๋ยวขอเดินดูอะไรแป๊บหนึ่ง นี่ค่ะนี่เป็น โซนอาหารเลยแต่เชื่อไหมยังไม่ได้อะไรเลยนี่เดินฝ่ากลางถนนคนม่วนผ่านหน้าวัดมาค่ะนี่มาถึงร้าน เพื่อนจอดร้านกาแฟลับเนาะข้างสังฆภัณฑ์ <laughs> ข้างสังฆภัณฑ์ก็เลย เพิ่งติดป้ายหมาดๆนะเนี่ยนี่เพิ่งเห็นใน เฟซบุ๊ก กาแฟสดค่ะชาตาลูโอเลี้ยงกาแฟโบราณ ปิดครึ่งหนึ่งแล้วนะ <laughs> ปิด อ่าเปิดประตูนะปิดครึ่งหนึ่งแล้วจะมาซื้อเขาอยู่ไม่รู้เก็บอุปกรณ์หรือยังเมื่อกี้ <laughs> เก็บหรือยัง
ไปได้
อ๋อ เปิดให้ขอบคุณมาก นี่นะ จอร์จเมล็ดกาแฟดอยผาฮี
ตรงนี้นะคะ
โอ้โห กาแฟประทับจิตค่ะทุกคนมาอุดหนุนกันได้ค่ะอยู่ถนนสันโค้งน้อย อ่าถ้ามาจากโรงพยาบาล ฝั่งซ้ายมือก่อนถึงแยกวัดเชตุพนสันโค้งน้อยนี่เป็นแยกวัดนี่นะคะ ยิ้มหวานหน่อยโบกมือหน่อยจ้า
อุดหนุนได้นะคะ
นะนี่จ้ะโปรโมชั่นสิบแถมหนึ่งนะ list รายชื่อลูกค้าไว้แบบนี้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวต้องได้ต่อบอร์ดแล้วเนี่ย <laughs> ลาเต้หวานน้อยค่ะทุกคนคุณเอไม่มาวันนี้กินแทนคุณเอนะคน เกือบหมดแล้วไม่เป็นไรค่ะมากลิ่นหอมมาเลยนี่
แต่ก็ซีด
หอมมากเลยค่ะทุกคน อืม ถ่ายคนชงด้วย <laughs> สวยจ้า สวยงามทุกคนหอมหน้าตาดีเดี๋ยวต้องชิมโอ
โกโก้นะคะ
้ ยนี่อุ้ยน่ารักสมไว้สมตัวเลยจ้านี่เออน่ารักแต่เลย
มีรูปนะคะ ผมตัว
เห็นอยู่ใน เฟซบุ๊ก นี้นะคะหน้าชัดๆเนี่ย <laughs> ขออนุญาตไหมคะเอาโปรโมทให้เวลาโปรโมทอีกทีเปิดเปิดวันไหนถึงวันไหน
เอาเปิดทุกวันค่ะเพราะว่าเปิดพร้อมกับร้านอาม่าสังฆภัณฑ์นะคะ
ไม่มีวันหยุดนะคะทุกคน กี่โมงกี่โมงถึงกี่โมง
ประมาณเก้าโมงเช้าก็ห้าโมงเย็นก็ยังได้อยู่ค่ะตอนนี้
อย่ามามาบอกอย่างเนี้ยนะเปิดได้อยู่เมื่อกี้ปิดไปแล้วนะอันนี้เปิดให้
เปิดให้ถ่าย
เปิดให้นะ
ที่ร้านค่ะ
จ้า ชอบมากค่ะทุกคนโลโก้นี่ร้านประทับจิตนะมาอุดหนุนกันได้แม่ค้าน่ารัก ลูกค้าก็น่ารัก <laughs> เดี๋ยวนะทุกคนก่อนก่อนจะชิมนะนิดทวงโปรโมชั่น <laughs> ขึ้นกระดานก่อนสะสม สิบแถมหนึ่งใช่ไหมโปรโมชั่นรีบมานะทุกคน
ใช่ค่ะสิบแถมหนึ่ง
นี่เห็นเห็นบางคนแบบได้เป็นห้าหกสิบแก้วแล้วนะอุ้ยแสดงว่าเด็ดจริง ร้านลับเด็ดจริง เลขสี่สิบห้าเลขสวยค่ะ
นิด
นิดสวงสุดา
นิด
มีหลายนิดหรือเปล่า
ไม่มี
นะทุกคนเพื่อนบอกว่าเธอทำท่าอย่างนี้ถ่ายให้สลีดพอไหม เพื่อนก็ตั้งใจมากเลยนะที่ให้เขียนแล้วอ่านเป็นนิดค่ะทุกคน
ใช่ค่ะ
ลงทุนนั่งดูท่านั่งฉีด
โอ้ใช้แอปอะไรอะคุณสวยมาก
นี่ จ้าใช้ฟิลเตอร์นี่นะนะชื่อนิดอยู่ตรงนี้ มาค่ะมามาสะสมแต้มกันมา สะสมกันแล้วทีนี้ก็ได้เวลา ชิมแล้วค่ะทุกคน หอมเกือบจะอดใจไม่ไหวตั้งแต่แรกแล้วนะ ขอดูดด้านบน อืม กาแฟหอมละมุนมากเลยค่ะทุกคนอเมริกาโน่เนาะ เออเออเออปักใจอยู่กับว่าจะกินอเมริกาโน่พอมาสั่งที่เนี่ยสั่งลาเต้เย็นหวานน้อยแทนคุณเอเพราะปกติคุณเอจะกินลาเต้เย็นหวานน้อย
ลาเต้เพื่อน
อันนี้เป็นเมล็ดอาราบิก้าแน่ๆเขาหอมมากเลยจากดอยผาฮีค่ะทุกคนอืม
ดอยผานี้ค่ะ
ละมุนนี่ดูดผิวด้านบนก่อนนี่จะคนให้เข้ากับนม มีความนมยิ่งแบบทำให้นุ่มละมุนไปอีก อืม คนชมชมอร่อยนะเนี่ยต้องยกความดีให้เลยค่ะแน่ เดี๋ยวไว้มาอุดหนุนใหม่นี่มีบอร์ดสะสมชื่อในบอร์ดแล้วเดี๋ยววันหลังมาเดี๋ยวจะพามาดูอีกค่ะคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย ไม่ต้องได้หาอะไรใส่กาแฟแล้ว ได้เป็นกาแฟเรียบร้อยบ๊ายบายจริงๆแล้วค่ะเดี๋ยวเดินทะลุถนนคนมวดกลับบ้านก่อน